ปีมะโรงอันดับแรก ให้คุณจับตาดูนะว่าชนิตาจะพูดถูกไหม ปีมะโรงปีหกเจ็ด ปีหน้า ความสวย ความงาม ศัลยกรรม ฉีด ดึง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูไม่ยาน ทุกสิ่งอย่าง จะพุ่งแบบ เหมือนพลุแตก และจะมีอะไรเกิดขึ้นที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับความสวยความงามไม่ต้องไปผ่าตัดศัลยกรรม ไม่ต้องไปผ่าดึงไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย จะมีอะไรบางอย่างบังเกิดขึ้นในปีหน้าให้คุณจำคำพูดครูเอาไว้ นะคะแค่จำไม่ต้องเพ่งจำเฉยๆว่าชนิตาเคยเอ่ยไว้เมื่อปลายปีว่า ปีหกเจ็ด ศาสตร์ศัลยกรรมศาสตร์ศาสตร์ที่เกี่ยวกับความสวยศาสตร์ที่เกี่ยวกับความเต่งตึงศาสตร์ที่ไม่ต้องเจ็บตัวแต่สวยจะนำโด่งเป็นพลุแตก คอยดู คอยดูนะเพราะผ่านมาความสวยความงามมาแรงอยู่แล้วแต่ต้องเจ็บตัวต้องฉีดต้องต้องผ่าตัดต้องดึงต้องเย็บต้องอะไรคนก็ยอมเจ็บเพราะว่าต้องการความสวยงามต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีหน้าให้คุณจับตาดูจะมีนวัตกรรมที่คุณคาดไม่ถึง จะมีอะไรบางอย่างที่ปรากฏขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์คุณจะจำหน้ากันเองแทบไม่ได้ ผิวพรรณจะ ผ่องเป็นยองใยหน้าตาจะสวยโดยไม่ต้องฉีดสีตีเป่า คุณจะแบบ จับตาดูนะว่าครูพูดจะถูกไหม มันจะเริ่มต้นในปีหกเจ็ด นะคะมันจะเริ่มในปีหกเจ็ด แล้วตามมาติดติดให้ไปเช็คดู checklist เลย สุขภาพ สองอันเนี้ย จะขี่กันเลยจะตามหลังกันมาเลย เกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพกินแล้วไม่ตกไปตับไต กินแล้วไม่ทำอันตรายกินแล้วดีต่อสุขภาพกินแล้วทำให้คนอายุยืน กินแล้วทำให้คนแบบอายุวัฒนะ ตามมาอันดับสอง อันดับสอง คอยดูนะ ไปดูไปดูไปด้วยกันนะคะ ให้คุณจับตาเลยครูจะบอกแค่สองอันดับนะคะ